นม หัวหอม มะเขือยาวขนาดย่อม น้ำพริกเผา ซอสมะเขือเทศ เครื่องแกงตราลุงเบน ไส้อั่วสวีเดน หั่นหัวหอมให้เละเป็นขี้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ อุ๊ย นี่มันดูดีเกินไป ต้องนี่เลย ไส้อั่วสวีเดน อุ๊ย บรรจงหั่นให้ได้รูปที่สุด บางที่สุด และช้าที่สุด ใจเย็นที่สุด แดกเข้าไปก็ต้องขี้ออกอยู่ดีแล้วนะ มันต้องซอกเลย เปิดไฟให้ได้ความร้อนที่ 1,000 องศา ใส่เนยลงไปในกระทะ จากนั้นใส่ไส้อั่วที่หั่นมาอย่างดี คลุกเคล้าให้เข้ากันที่สุด แล้วตามด้วยนี่เลย หัวหอม เจอกันแน่เชฟหมี เอาละ ไม่ต้องให้สุกมาก ของมันสุกอยู่แล้ว เปลี่ยนจากกระทะเป็นหม้อซะ อุ้ย อ่ะ มันก็ตั้งเตาเหมือนเดิม ใส่นมสดลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้มันเละเป็นขี้ที่สุด เมนูของผมเนี่ย มันไม่กาก แซ่บอีหลี ผมจะทำอะไรบางอย่างกับหม้อนี่ รอแป๊บเดียว เดี๋ยวน้ำมาหุงข้าว หุงสองหม้อเลย วันนี้มีเพื่อนมาเยอะ แดกกันให้เต็มที่เลย กล่องละ 10 บาท น้ำพริกเผา อ่ะ จกใส่อย่างนี้ละ เพิ่งไปเยี่ยวมาเมื่อกี้ เปื้อนมือกูหมดเลย อ้าว สุกพอ อ้าว ข้าวสุกพอดี พร้อมเสิร์ฟ มาเอาไปเลย เละเหมือนขี้เลย แดกเข้าไปแล้วก็ต้องขี้ออกมาเหมือนเดิมแหละ ทำให้มันเหมือนขี้ที่สุดนี่แหละ กินง่ายดี อาหารหมาบ้านกูก็หน้าตาอย่างนี้แหละ อ่ะ แดกได้อร่อยเหมือนกัน ขี้ไม่แสบดาก เอาไป นี่ จานสุดท้ายของกู อร่อยจริงๆเลย โอ้ แซ่บครับ แดกเข้าไปอย่าหยุด
ถ้าจะให้วิจารณ์ตรงๆ นี่ผมว่าเหมือนแดกขี้เลย
กูเสียเวลาทั้งวันเพื่อทำอาหารสุดยอดเพื่อให้มึงแดก นี่แน่ มาพูดอย่างนี้ได้ไง ไหนพูดใหม่สิ อร่อยไหม
มันเป็นซุปไส้กรอกที่อร่อยที่สุดในโลกเลย
งั้นเหรอ นี่เลย ตอแหล ทำจนเสร็จกูลืมใส่มะเขือยาว ปัดโธ่